สวัสดีครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ไข่พาออกพรรษาแล้วเอออากาศร้อนอบอ้าวฝนก็ตกหลาย ฝนก็ตก พี่น้องกันก็อุดมสมบูรณ์พี่น้องสุมือนี้ก็ได้ กามาเยี่ยมเยียนพ่อใหญ่เปียก โอ้พ่อใหญ่เปียกนั่งเฮ็ดหยังครับเนี่ย
อ่ากำลังเหลาเห็ดกำลังเหลาเห็ดเห็ดปวกเห็ดปวกออกหลายหลาย
เห็ดปวกเห็ดโคน
ครับเห็ดเห็ดปวกเห็ด
โอ้หมานหมานกันแล้วเนาะมันเอาเดี๋ยวก็ฝนตกฝนตกแดดออกจังซี่บ่เอาหนามันน่ะเนาะพี่น้องเนาะ
เออ แม่นแม่น หน้านี่ละหนาเขา
โอ้หมานหมานหมานต้มยำติ
เอามาต้มยำเอามาไอ้ซุปก็ได้
โอ้ทุกอย่างเนาะ
เออ
โอ
เอามาซุปก็ได้
้ เป็นตาแซ่บแท้ต้มหม้อปลาแดก <laughs>
เออต้มหม้อปลาแดกก็ได้ป่นก็ได้
โอ้ย
เฮ็ดได้สารพัด
ปน โอ้พี่น้องเฮาอ่า บ่อึดบ่อยากแล้วเนาะ เนี่ยเอาอุดมสมบูรณ์อยู่ประเทศไทยพอได้อยู่ได้กินอยู่ เอา เอ้พ่อใหญ่เปียกมีสูตรการล้างอยาก หาข้อมูลภูมิปัญญาชาวบ้านเนี่ยนะเนาะ
เออ
มีหลายสูตรอยู่พ่อใหญ่เปียกมีสูตรการล้างเกี่ยวขี้เงี้ยออกล้างแล้วมัน เอาล้างน้ำเปล่ามันบ่ค่อยออกพ่อใหญ่เปียกมีสูตรอีหยังเนี่ยบอกได้บ่
มีน้ำเกลือ
อ๋อสูตรน้ำเกลือมีมีสูตรใดที่แนะนำนอกจากน้ำเกลือแล้วครับผม
เออ อ่าครับเอาขี้เถ้าไฟนี่แช่น้ำให้มันใส
อ๋อเอาน้ำขี้เถ้าเนาะ
เออขี้เถ้าไฟเขานี่แหละ
เอา เออนี่บ่เคยบ่ค่อยได้ยินน้ำเกลือนี่เขาเฮ็ดกันหลายแล้วเบิ่งน้ำขี้เถ้าดูเบิ่ง สาธิตให้เบิ่งในอ้าย
ให้น้ำใสๆ
โอ้นี่พ่อใหญ่เปียกเพิ่นกันหนึ่งข้าวเหนียวเพิ่นเป็นพ่อค้าเพิ่นเก็บขี้เถ้าไว้พี่น้อง นี่เพิ่นก็มีขี้เถ้าเอาพอประมาณ
ประมาณนี้เนาะ
เอาเฮ็ดจังไดบาทนี่เอา นี่
เอา
เอาละลาย ละลายน้ำขี้เถ้า จังซี่บ่พ่อใหญ่
จังซี่แหละ
อ้าวคนให้มันละลายออกแล้วก็กรอง อ่ากรอง กรองเนาะ กรองแล้วเฮ็ดไหนล่ะพ่อใหญ่
กรองเราก็ปล่อยให้น้ำมันใส
ให้น้ำมันใสเนาะ
ครับ
แล้วไปเฮ็ดจังไดบาทเนี่ยเอาไปล้างบ่เอาเอา
วันนี้ก็ให้มันน้ำใสแล้วเขาก็เทลงกระมังเอาไปล้าง
เออ เออ เอา
ลองเอามือจุ่มลองเอามือจุ่มเบิ่งก่อนก็ได้มันเป็นเหนียวเหนียว
น้ำใส โอ้ใสใส
เออนี่ใสแล้วนี่
โอ้ใสอีหลีใสยองโอ้วังหันคนเนาะเอาเนาะโอ้ใสน้ำปูนใส <laughs> นี่น้ำขี้เถ้าใส จับเบิ้งเป็นไดเอาฮะจับเบิ้งแล้วมัน
เอา มันเป็นมึนๆแมน
เหมือนรวยรวยเลยบ่ อ่าไป
ปั่นชมพู่สาผม
<laughs>
เออ
เอา
แช่ไว้จัก สิบนาที
ห้านาทีสิบนาที
ห้านาทีห้านาทีสิบนาทีก็ได้
เออ
พอให้มันออก
เออค่อยออก
อืมแช่ไว้จังเขาจังมาล้าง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 
แช่ไว้เนาะ แช่ไว้แล้วเป็นไดอาวัดเนี่ย รวยรวยเลยเตี๋ย
รวยรวยรวยเลย
<laughs>
ไส้เส้ยกับบ่มีบัดนี้เนี่ย
อ้าว
เนี่ย
โอ้ไว้แต่ไว้รวยรวยเลย
ดี เขาท่าเขาท่าเขาท่า
โอ้ได้ผลนี่ภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะบอกกันต่อๆมาอั่นบ่
แม่น
ปู่ย่าตายายภูมิโอ้เกียร์มันก็หายากเป็นราคาเด้พี่น้องเนาะ เอ
<laughs>
อ เอาแทบบ่ได้ล้างเลย โอ้ยมาล้างเทละดอกบ่ทันกินน่ะเนาะพญาเนาะหิวข้าวเว้นเหรอไปหาเออไปหาแต่เช้าเอาแกงต้มหม้อไว้เลยเฮา
เบิ่งดูบัดนี้
<laughs> เอาเตรียมแกงแกงนี่ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะ
ครับ
เอา โอ้นี่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านเนาะพี่น้องเนาะ เออเขาใส่น้ำเกลือนี่ก็มันก็เค็มเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
นี่นี่นี่เพิ่นว่าพ่อใหญ่เปียกว่ามันอยากกรอบแม่นบ่อยากหอมเป็นยาพร้อมเนาะขี้เถ้านี่
กรอบ กรอบ
เป็นยาสมุนไพร
แม่น
<laughs> เห็นบ่อ่าปลาคอเกียกขี้เถ้ามาหวานแท้พี่น้องแม่นบ่เออของโบราณบักหอยโยนใส่ใต้ขี้เถ้ามาหวานแท้อ่าลองเบิ่งเด้อครับ นี่นี่นี่ภูมิปัญญาชาวบ้านก็ขอบคุณนักปราชญ์ชาวบ้านครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมอ่าคลิปนี้มีประโยชน์กับกดไลค์กดแชร์กันนะครับเด้อสวัสดีครับ จากหัวงอกติดดินครับ สวัสดีครับ